สวัสดีครับนะครับ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ผมนาย Bhamornmate Laohawiroongool ครับ ครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับผลงานนะครับ การสำรวจลอการิทึมนะครับ ด้วยไม้บรรทัดลอการิทึมนะครับ ซึ่งงานชิ้นนี้นะครับตัวผมมองเองว่ามันเป็น งานด้านคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่ง อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทางด้านคุณภาพชีวิตหรือซอฟต์พาวเวอร์ครับ ก็เลยเลือกมาเป็นด้านวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และอุปกรณ์อัจฉริยะแทนนะครับ เพราะว่าลอการิทึมเนี่ยก็เป็นพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็เลย ส่งด้านนี้แทนนะครับ ซึ่งในเนื้อหานะครับจะขอพูดในเรื่องของการพัฒนาเครื่องมือนะครับ แล้วก็ การ เสนอการใช้งานเครื่องมือนะครับ ในส่วนการพัฒนาเครื่องมือนะครับ ผมได้ต้นแบบนะครับ การพัฒนาเครื่องมือเนี่ยมาจากตัวไม้บรรทัดปกติเลยนะครับ ซึ่งไม้บรรทัดปกติเนี่ยนะครับ หลักการในการสร้างของเขาคือใช้ nomograph นะครับในการสร้าง nomograph ก็คือจะเป็นการนำสเกลสองสเกลมาเทียบกันนะครับในแนวขนานนะครับ ซึ่งถ้าในไม้บรรทัดปกติเนี่ยก็จะเป็นหน่วยนิ้วกับหน่วยเซนเทียบกันเนาะ ซึ่งในไม้บรรทัดที่ผมออกแบบนะครับ ก็จะเป็นในหน่วยของลอการิทึมก็คือด้านล่างนี้ นะครับ ด้านล่างจะเป็นหน่วยลอการิทึม ด้านบนจะเป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับ ก็จะเอามาเทียบกันนะครับ เพื่ออ่านว่าค่าล็อกฐานสิบนะครับ ในแต่ละตัวมีค่าประมาณเท่าไหร่นะครับผม หลักการใช้งานครับ เช่นผมจะหาล็อกสามฐานสี่นะครับ ล็อกสามฐานสี่เนี่ยปกติแล้วนะครับ มันจะหาโดยใช้ฐานสิบไม่ได้เนาะ มันก็เลยต้องใช้การเปลี่ยนฐานล็อกนะครับ ซึ่งใช้สมบัติของ log x ฐาน b ครับ เท่ากับ log x ฐาน a ส่วนด้วย log b ฐาน a แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะมองฐาน a เป็นสิบนะครับ เพราะฉะนั้น log สามฐานสี่เนี่ย ผมก็จะมองเป็น log สามฐานสิบหารด้วย log สี่ฐานสิบแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปดูว่าตัว log สามเนี่ยนะครับ มีค่าประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง อันเนี้ยผมอ่านจากไม้บรรทัดนะครับ ได้ประมาณ สี่จุดแปด ตรงไหนเป็น log สามผมก็แทนด้วย สี่จุดแปด นะครับ log สี่ครับ ประมาณค่าได้ หก ก็ใส่ หกจุดศูนย์ ลงไปนะครับ ซึ่ง สี่จุดแปด หารด้วย หกจุดศูนย์ เนี่ยมีค่าประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ ทีนี้ครับ ผมก็มาตรวจสอบว่าแล้วค่าล็อกที่ผมหามาได้เนี่ย มันมีความคลาดเคลื่อนไหมนะครับ ก็นำไปหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนครับ โดยการที่เราเปิดตารางล็อกก่อนเนาะ ล็อกสามฐานสี่เนี่ย ถ้าเปิดตารางล็อกมาจะได้ค่าประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสองห้า นะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสองห้า ตัวนี้เนี่ยนะครับ คือค่าจริงของล็อกสามฐานสี่ แต่ว่าค่าที่ผมใช้ไม้บรรทัดอ่านนะครับ ได้ ศูนย์จุดแปด ถูกไหมครับ คลาดเคลื่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า ครับผม หรือถ้าเกิดตีเป็นเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนเนี่ย ก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าตัวไม้บรรทัดตัวนี้นะครับ จะสามารถหาค่าลอการิทึมได้จริงๆนะครับ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้งานกับในชั้นเรียนนะครับผม ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ